สวัสดีครับกับผมนายธีรวีร์ ทองคำรหัสนักศึกษา 670510735 ครับ วันนี้ก็ผมก็จะมานำเสนอและขายเพลงที่ชื่อว่า Symphonie Fantastique แต่งโดย Hector Belioz จากฝรั่งเศสครับ ฉายครั้งแรกในปีฉายแสดงครั้งแรกในปี 1832 โดยเพลงนี้จะเป็นเรื่องราวของความรัก ที่นักแต่งนั้นเขามีจุดประสงค์เพื่อจะแต่งไปจีบสาวที่ชื่อว่า Harriet Smithson รักครั้งแรกที่เขาได้พบเห็นครับ โดยเพลงนี้แบ่งเป็น 5 บทด้วยกันได้แต่ความหลงใหลที่เล่าในสิ่งที่ว่าบทครั้งแรกที่เขาได้เห็น Harriet และทำให้เขาตกหลุมรักขนาดไหน หัวปักหัวปำกันเลย โดยเธอนั้นจะโผล่ในนามของเพลงบทเพลงและท่อนประมาณที่ชื่อว่า Idée Fixe บทที่ 2 Un bal หรือว่า นักงานเต้นรำซึ่งจะเป็นบทที่ ทำให้เฮกเตอร์นั้นเห็นว่าไม่นะ เธอเขาแบบมีกิ๊ก มีกิ๊กและทำให้เขาอกหัก ซึ่งเป็นอะไรที่ sad มาก sad จนทำให้เขานั้นต้องหลบหนี หลบหนีด้วยความอกหักไปอยู่ตามป่าตามเขาและตามหมู่บ้านชนบทเกิดเป็นบทที่ 3 หรือว่าณ หรือว่าที่ชนบท ซึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะทำให้เขานั้นปลดแอกจากความรักอันไม่สมพงษ์นี้ ทั้งการมอมยาตัวเองจนไปถึง การพยายามศึกษาพระธรรมหรือต่างๆ ตามที่ว่าจะนึกจินตนาการได้ แต่สุดท้ายนำไปจบที่บทที่ 4 บทนี้ก็คือ ลานประหาร เพราะว่าตื่นมาอีกทีเขาพบว่าตัวเองนั้นกลายเป็นนักโทษประหารที่ประหารคนรักของตัวเอง และจบที่บทที่ 5 หรือว่านักพิธีสะบัดของเหล่าแม่มด โดยมีการเซอร์ไพรส์นั่นก็คือคนรักนั้น เธอเป็นแม่มดและนำวิญญาณของเขานั้นไปทำพิธีสะบัดของเหล่าแม่มด มีเสียงระฆังเหมือนงานศพด้วยต่างๆ บอกเลยว่า บันเทิง1 ชั่วโมง ขอบคุณครับ